สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนะครับ Bossa พาเพลินนั่นเองนะฮะซึ่งวันนี้นะฮะก็ผมก็อยู่กับแม่ของผมเอง ซึ่งทุกคนก็คงสงสัยว่าเอ้าแล้ววันนี้แม่ของผมมาทำอะไร ใช่ครับ วันนี้ผมจะมาสอนแม่เล่น LOL หรือว่า Leage of legen อ่ะเริ่มงี้ก่อน เกมที่มาม่าถนัดเนี่ยเกมอะไร
มีอยู่เกมเดียวเลยเล่นตั้งแต่ Bossa ยังไม่คลอดจนตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่ Candy Crush นี่เอง
โอ้โหมา เล่นตั้งแต่หนูยังไม่เกิด แล้วตอนนี้เล่นไปถึงด่านไหนแล้วเนี่ย
รู้สึกว่าจะประมาณใกล้ๆ15,000นะ LOL มีถึงด่าน15,000ไหม
โอเค ไม่เป็นไร วันนี้ผมจะมาให้แม่เปลี่ยนสไตล์การเล่นกับเกม LOL League of Legends โอเคทุกคนและระหว่างที่แม่ผมไม่ได้อยู่หน้าคอมก่อนหน้านี้เมื่อวันที่แล้ว ผมได้ทำการแอบมาติดตั้งเกม LOL ไว้เรียบร้อยแล้ว โอเค ขั้นแรกมากดเล่นเลย เห็นไหมปุ่มสีฟ้าแล้วกดเข้าไปเลย โอเคมาหลังจากนั้นเห็นไหมมาเห็นซ้ายบนไหมมันจะมีบทคำว่าเล่น
อืม
มากดเลย ฟึบแล้วมาเห็นไหมมันจะมีคำว่าฝึกฝน ซ้ายบนซ้ายบน
อ๋อ
กดฝึกฝน แล้วก็กดเบอร์ฝึกซ้อมแล้วก็กดยืนยัน อันนี้คือมันจะให้มามาเนี่ยทำการมาฝึกก่อนเป็นแบบเงินโหมดแรกมามากดเริ่มเดี๋ยวนี้ จึม โอเคแล้วก็รอ ลืมไปก่อนอื่นต้องสอนท่านแม่
คุณสามารถเคลื่อนที่แชมเปี้ยนของคุณได้
ดูปุ่มก่อน โอเค มามาดูที่ปุ่ม Q W E แล้วก็ R
Q W E R
ใช่ให้เอานิ้วเนี่ยนิ้วก้อยนิ้วนางนิ้วกลางนิ้วชี้ไปวางไว้ให้ครบ มันจะเป็นเหมือนการกด skill วางไว้แล้วเนาะโอเคทีนี้วิธีการเดินก็คือการกดคลิกขวา ลองกดคลิกขวาไปที่สักจุดหนึ่งก่อน
Dangerous eyes.
นั่น แหละ
I like that.
โอเคไหนมาลองกดแบบคลิกขวาเดินดู อันนี้เดินได้ละ เรียบร้อยอันนี้คือเดินได้ละ โอเคทีนี้ ต่อไปม้าลองไปกดคลิกขวาใส่เห็นไหมพวกตัวแดงๆพวกนั้น
โจมตีมินเนี่ยนด้วยการคลิกขวาที่พวกมัน
มันเป็นการกดตี ลองเคลียร์พวกนี้ให้หมดก่อน กดตีไปเรื่อยๆ โอเคเราอยู่กัน ตอนนี้มาตอนนี้มาเดินไปละแล้วก็กดตี พวกตัวมินเนี่ยนไปละ
ฮะเมื่อกี้คือตัวมินเนี่ยนเหรอ
ใช่เมื่อกี้คือพวกตัวมินเนี่ยนมันเป็นการตีเพื่อเอาแบบว่าเงิน
แล้วไอ้ตัวพวกเนี้ย
มินเนี่ยนเนี่ยมันจะมีอยู่สองฝั่งก็คือมินเนี่ยนทีมเรากับมินเนี่ยนทีมตรงข้างซึ่งเรามีหน้าที่ในการคอยเคลียร์หรือว่าจัดการตัวมินเนี่ยนฝั่งตรงข้าม
สีแดง
ใช่
แล้วสีฟ้าไม่ต้องตี
สีฟ้าก็ไม่ต้องตีเพราะว่าเป็นพวกเราไง
และไอเนี่ยตีเสร็จแล้วมันได้อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าเนี่ยเป็นป้อมปราการ
ต้องทำอะไรไหม
อันนี้เป็นป้อมปราการฝ่ายเราเพราะงั้นมันมีหน้าที่ในการ <laughs> คุ้มกะลาหัวเราด้วยอย่างหนึ่งแล้วก็มันจะคอยจัดการพวกมินเนี่ยนที่มันเดินเข้ามาในเขตของรัศมีป้อมปราการ
เราไม่ต้องทำอะไร
เราก็ไม่ต้องทำอะไร เรามีหน้าที่แค่ตอนเนี้ยเราให้มาม่าฝึกเคลียร์มินเนี่ยนก่อนทีนี้มาม่าเดินตรงไปตามที่เขาบอกเห็นไหมมันจะมีลูกศร เดินตรงไป ทีนี้มาม่าจะเจอศัตรู
อุ้ยเชี่ย
เขาบอกให้มาม่ากด E
ฮะ
กด E กด skill E กด
E
อึ๊บนั่นแหละ
ต้องกดรัวๆเหรอ
กด Q ด้วยเห็นไหมมันจะมีให้กด Q กด E แล้วก็ตีปกติไปเรื่อยๆก็คือกดคลิกขวาใส่ตัวฝั่งตรงข้าม
อ๋อ ตีปกติคือกดอะไร
การกดคลิกขวาใส่ฝั่งตรงข้ามคือการตีแล้วก็การปล่อย
ลองใช้
skill มันจะเห็นไหมมาม่าจะมี skill Q W E R ซึ่งเวลามาม่ากด Q ใส่ฝั่งนั้นแล้วมันจะปล่อย skill ออกไปเป็น damage ซึ่ง
แล้วเวลากดต้องกดรัวๆไหม
จริงๆไม่ต้องกดรัวๆก็ได้
อ๋อ และอันนี้มันตายแล้วก็ปล่อยมันไว้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่อันนี้คือมันตายแล้วมาม่าจัดการมันได้แล้ว
แล้วอะไรเนี่ยลองใช้แชมเปี้ยนอื่นๆดูบ้างคืออะไร
อันนี้คือมันให้มาม่าเนี่ยลองไปใช้แชมเปี้ยนตัวอื่นดูเห็นไหมมันจะมีลูกศร
เนี่ยเหรอ
ใช่แล้วก็มาม่าก็กดแบบ
กดอะไร
กดคลิกขวาใส่ตัว คลิกขวาอันนี้คือมาม่าลองเปลี่ยนเป็นตัวอื่นดู ตอนนี้มาม่าได้เปลี่ยนเป็นตัวที่มีชื่อว่าลักซ์
อ่า
แล้วทีเนี้ยมาม่าสามารถลองกดใช้ skill กดตีปกติ ลองดูได้
ตีปกติก็คือคลิกขวาใช่ไหม
ใช่คลิกขวาแต่อย่าลืมว่าคลิกขวาก็คือเดินเหมือนกันเห็นไหมอันนี้เขาให้กด Q ละ
อ่ะ Q
กด Q ปึ๊บ มาเห็นฝั่งตรงข้ามที่เป็นศัตรูไหม
อุ้ยเชี่ย
<laughs> ลองดูลองมาลองเล่นเองดู กด skill ด้วย ทีเนี้ย skill เนี่ยมาจะเห็นว่าเมื่อกี้มามาปล่อยไม่เดินถูกไหม
คุณได้สังหารศัตรูอะไรนะ
เมื่อกี้มามาปล่อย skill ไม่โดน เพราะงั้น
อ๋อ
มาลองกด E ค้าง E ค้างไว้นะกด E ค้างไว้
E
E ค้างฟึบเห็นไหมมันจะให้เล็ง skill ได้
แล้วกดอะไรอะ
แล้วกดคลิกซ้าย
คลิกซ้าย
แต่มันมีระยะของมันนะ อันนี้คือห้ามมามาอยากให้อันเนี้ยตัวมันเนี่ยกด skill 2รอบถ้าเป็นท่า E มาลองอีกรอบลองใช้ skill ดูก่อน ลองค่อยใช้ skill ดู กด E
แล้วกดไปไหนอะ
เล็งมาม่ากด E ค้างถ้ามาม่าอยากเล็ง
อ๋อเลง
E ค้างกดคลิกซ้าย
อ่ะ
แล้วมากดอีกรอบ
E เหรอ
อีกรอบปึ๊บเห็นไหมมันจะระเบิด ทีนี้มาก็ต้อง skill ให้โดนฝั่งนั้น นั่นแหละเรียบร้อย
อันนี้อะไร
อันนี้คือมันจะให้มาม่าลองอีกตัวหนึ่งก็ถ้ามาม่าอยากลองมาก็ไปลองได้เลย
เอ๊ะต้องกดอะไรนะอ๋อ
คลิกขวา เวลาเดินเวลาตีเกมนี้จะเป็นการกดคลิกขวาแต่ถ้าอยากเล็ง skill กดบาง skill ให้กดค้างแล้วก็กดคลิกซ้ายจะเป็นการปล่อย skill ออกไป
อี อุ๊ยไหนอะอ๋อทำไมตัวนี้มันไม่เหมือนเดิมเหรอ
ใช่มันคนละตัวกันอันนี้มีชื่อว่าดาเลียส
อ๋อ
เป็นสาย fighter ซึ่ง skill มันจะไม่เหมือนกันในแต่ละตัว อันนี้มาม่าเดินเข้าป้อมเขาเห็นไหมมาม่าต้องเดินออกกดที่ขวาออก
อ๋อเอายังไงวะ
ปึ๊บนั่นแหละ แล้วทีนี้มาม่าก็กดปล่อย
โอ้โอ้
skill
ไหนตัวไหนวะเนี่ย
ลองกด skill ด้วยอย่าตีปกติอย่างเดียว อันนี้ลองให้แม่ดูเล่นดูฮะ ปึ๊บปึ๊บ กด Q กด Q ได้นะมี skill
Q
นั่นแหละ
แล้ว Q ไม่ต้องเล็งเหรอ
ตัว skill Q ของไอตัวเนี้ยมันเล็งไม่ได้ ก็คือมันปล่อยมาเห็นไหมนั่นแหละมันจะปล่อยอย่างนั้นออกไปเลยปึ๊บ
มันหมุนอย่างเงี้ยเหรอ แล้วถ้า W อ่ะ
W ของตัวนี้เป็นการที่เวลาเราตีปกติเนี่ยมันจะทำ damage มากขึ้น สมมติปกติมาม่าทำ damage แค่30ใช่ไหมถ้ามาม่ากด W แล้วตีเนี่ยมันจะทำ damage เป็น60
โอ้เฉียด
ควรระวังตัวตลอดเวลาเมื่ออยู่ใกล้ป้อมปราการของศัตรู
อุ้ย
อันนี้มันมาละอันนี้ทีนี้มาม่าก็ต้องสู้กับมัน
ยังไงวะ
ลองตีสู้กับมันดู <laughs> ลองกดที่ขวาที่ตัวมัน
ไหนวะตัวอะไรวะเนี่ย
กดที่ขวาที่ตัวมันเห็นไหม
ไอ้เดี๋ยวกันเดินมานี่ อุ้ย
คุณควรรอมินเนี่ยนของคุณเพื่อเพิ่มความได้เปรียบ
ลอง skill ให้โดน ปึ๊บกด Q
กดอะไรได้บ้างเนี่ย
กด Q ปึ๊บกด R ปึ้ม ต่อไปทีนี้มาม่าให้เคลียร์พวก minion ให้หมดก่อน
จุดสร้างศัตรูเพื่อเปิดทางไปยังป้อมปราการของศัตรู
มาม่าเคลียร์ minion ให้หมดแล้วเห็นไหม
และทำลายมันทิ้งซะ
ไอ้ป้อมปราการตรงนั้นอ่ะของฝั่งตรงข้ามมาม่าจะต้องตีมันให้พัง
ตีมาให้พัง
ใช่แต่ต้องรอ creep เข้าก่อนนะเห็นไหมต้องรอ minion ทีมตัวเองเนี่ยเข้าก่อนเข้าไปแล้วมาม่าเข้าไปตีเลย
ตีอย่างเงี้ยเหรอ
ก็กดคลิกขวาเดินเข้าไปตีเลย นั่นแหละ ตี
คลิกขวาเรื่อยๆเหรอ
ใช่คลิกขวาอันนี้ minion หมดละพอ minion หมดต้องเดินออก
เมื่ออยู่ใกล้ป้อมปราการของศัตรู
เอ้า ต้องเดินออกอีก
ใช่
เอ้า
โอเคคือหลักการการตีป้อมของ
อุ้ยโดนตีอ่ะ
ฆ่ามันกด E กด Q ตีกด R โอเคค่ะได้แล้ว อธิบายก่อนหลักการการตีป้อมปราการเห็นไหม
นี่ไปตีได้แล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ไปตีได้แล้วม้าเห็นไหมพวก minion มันเดินเข้าไปในป้อมฝั่งศัตรูเพราะงั้นช่วงเนี้ยม้าสามารถตีป้อมปราการของเขาได้แต่เห็นไหมอันนี้
แล้วกด skill ได้ไหม
คุณควรรอมินเนี่ยนของคุณ
minion หมดละ minion หมดละต้องเดินออก
เอา โอ๊ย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 
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย skill เนี่ยของตัวละครแต่ละตัวมันไม่สามารถทำ damage กับป้อมได้ กด skill
คือ ก็กดตามที่มันบอกใช่ไหม
ก็ถ้าอันนี้คือมันเป็นโหมดฝึกซ้อมก็กดตามที่มันบอกไปก่อนก็ได้
อ่า
ทีนี้เห็นไหม creep เข้าแล้วมาก็เดินไปตีป้อมต่อ
แล้วตีป้อมนี่ต้องกดขวาอย่างเดียว
คลิกขวาคลิกขวาตีป้อมแต่คลิกขวาค้างไว้แล้วมันจะตีอัตโนมัติเลยนะเห็นไหมมันจะตี auto แล้วก็ปล่อยได้เลยเห็นไหมปึ๊บตีตี
วัตถุประสงค์ของ
อันนี้คือมาม่าผ่านบททดสอบแรกละ
มันคือทำลายแนวป้องกันของศัตรู
เพิ่งบททดสอบแรก
และบุกเข้าทำลายเน็กซัสที่เป็นหัวใจหลักของ
อะไรเนี่ย มาตรงนี้เหรอ
อ๋อ
ศัตรูซะ
ยังไม่ผ่านยังไม่ผ่านคือเกมนี้เนี่ย เขาเนี่ยจะให้เราตีป้อมไปเรื่อยๆซึ่ง อันนี้คือแบบว่าเพื่อนม้า เพราะเกมนี้เราไม่ได้เล่นกันแบบ1-1เราเล่นกันแบบ 5v5 ทีนี้หน้าที่ของม้าคือฆ่าพวกศัตรูพวกนี้ก่อน
อุ้ย อุ้ย
มาเดินไปไหนมาเดินไปไหน
ไปไหนอะเดี๋ยวก่อน
มาเดินไปไหน
อ๋อเดี๋ยว
มาเดินไปไหน
โอ้ยอย่าไปไหน
เดินกลับไปเดินกลับไป
เอาออกมา
อันนี้ตีป้อมปราการเห็นไหมป้อมที่ขวาที่ตัวสิ่งก่อสร้างก็คือป้อม
อันนี้ป้อม
กดตี
แล้วตัวม้าอยู่ไหน
ตัวม้าอยู่นี่เห็นไหมเลือดเขียวๆเลือดเขียวๆ
อ๋อ
เลือดเขียวๆคือตัวม้า
อุ้ย นี่อะไรอะทำอะไรอะ
อ๋ออันนี้คือให้เขาเดินอันนี้คือเดินตีป้อม ฝั่งนั้นมาแล้ว
โอ้ โอ้
ฝั่งนั้นมาแล้ว
เอ้าไหนอะ
เห็นไหมโอเคเลือดสีแดงๆเลือดสีแดงๆคือฝั่งศัตรูเราต้องฆ่าฝั่งศัตรู
พันธมิตรถูกสังหาร
อันนั้นไม่ต้องสนใจก็ได้ตีป้อมอย่างเดียวเลยแต่มินเนี่ยนไม่เข้านะมา
เอ้าออกกันก็ได้
คุณควรรอมินเนี่ยนของคุณเพื่อเพิ่มความได้เปรียบ
นี่อะไรเข้าแล้วใช่ไหม
อันนี้คือแบบว่าเข้าละตีป้อมได้เลยเข้าไปตีเลย
แล้วใช้ skill ตีป้อมไม่ได้เหรอ
จะใช้ถ้าตัวมามาที่มามาเล่นอยู่ตอนนี้ตัวที่มามาเล่นอยู่ตอนนี้มันใช้แค่ได้แค่ skill W ตีป้อมได้อย่างเดียวอย่าลืมกด Q กด Q
เชี่ย
เอ้ยจิ๊บนั่นแหละ
ป้อมปราการจะคอยช่วยปกป้องแชมเปี้ยนฝ่ายกัน
กูอยู่ไหน
เมื่อพวกเขาถูกโจม
อ๋อ
เห็นไหมตัวเขียวๆ <laughs> ทีนี้มามาก็เข้าไปตีเห็นไหมป้อมศัตรูเลย เดี๋ยวพอจบเกมนี้เดี๋ยวจะอธิบายปัจจัยหลักของเกมนี้ให้ดู
ควรระวังตัวตลอดเวลาเมื่ออยู่ใกล้ป้อมปราการของศัตรู
กด Q กด Q กด Q กด เอ้ย เอ้ย กด R
คือ
R
อะไรต่ออีกอะ
กด skill R
ไหนอะ Q ไม่เหรอมันบอกให้กด Q
อันนี้จบละ
แล้วนี่อะไรอะ
อันนี้จบแล้วชนะแล้ว
อ๋อ
อันนี้มาม่ายังงงๆอยู่ไหมเดี๋ยวไปหันกล้อง
กูหาตัวเองไม่เจอ
โอเคมาเป็นไงมางงไหม
มาหาตัวเองไม่เจอ
<laughs> โอเค ถือว่าเมื่อกี้เป็นเหมือนแค่โหมดฝึกซ้อมเดี๋ยวอธิบายก่อนว่ามันคือยังไงมาหันมาก่อน เดี๋ยวอธิบายก่อนว่ามันคือยังไงคือเมื่อกี้เนี่ยเขาสอนเล่นวิธีการเล่นของเกมนี้ก็คือถ้าเราเห็นแชมเปี้ยนฝั่งตรงข้ามหรือว่าเห็นไหมพวกตัวเลือดแดงๆ
อ่า อ่า
ถ้าพวกตัวเลือดแดงๆพวกนั้นคือศัตรูเราหมดเลย
แล้วราคาฝั่งเราด้วยได้ไหม
ไม่ได้เราจะฆ่าฝั่งเราได้ยังไงฆ่าไม่ได้
ไม่ใช่แบบเผลอไปตีโดนอย่างเงี้ยเขาจะตายไหม
อ๋อไม่มีเกมนี้ไม่มีเผลอไปตีโดน
หรือแม้แบบเราแบบเกิดไปจิ้มผิดแบบไปจิ้มพวกเราเองเงี้ย
มันเป็นอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าเกมนี้มันจะล็อกให้เราตีแค่ฝั่งนั้นเลยคือต่อให้
เอาเหรอ อ๋อ อ๋อ
skill เราจะกว้างขนาดไหนไม่ว่ามันจะ
คือจะไม่มีใครมาฆ่ากูกลับใช่ไหม
ฝั่งตรงนั้นอะ <laughs> ฝั่งตรงข้ามอะจะมาฆ่าม้า
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงฝั่งเดียวกัน
ไม่มีแต่ว่าก็คือเกมนี้มันจบที่ป้อมมาจะเห็นว่าเมื่อกี้มันจะมีป้อมใหญ่ใช่ไหม
อ่า
แล้วมันจะมีป้อมที่ยิงเราได้
อ่า
ซึ่งหน้าที่ของเราในการจบเกมเนี้ยหรือว่าการชนะเกมเนี้ยก็คือไอตีไอพวกป้อมอันเล็กๆ3ป้อมบุกเข้าไปเรื่อยๆทีนี้มันจะมีเป็นเหมือนเขาเรียกว่า
อ่าฮะ
inhibitor เป็นเหมือนป้อมปราการอันเล็กๆที่มันทำอะไรไม่ได้อันนั้นเราต้องตีให้แตกแล้วทีนี้ก็บุกเข้าไปอีกจะเจอป้อมอีก2ป้อมยืนอยู่ข้างๆป้อมใหญ่ถ้ามาเห็นเมื่อกี้ใช่ไหม
เออ
มันจะคอยยิงเราเหมือนกันเพราะงั้นวิธีการที่ทำให้เราไม่โดนป้อมยิง ขั้นแรกก็คือรอ minion เข้าไปก่อนก็คือไอ้พวกตัวเล็กๆที่มาแบบไปตีมันอะแต่ว่าเป็นของทีมตัวเองเดินเข้าไป
อืม
แล้วป้อมมันจะไม่ตีเรา
อ่า
ทีนี้มาม่าก็มีหน้าที่ตีป้อมตีป้อมเสร็จพอป้อมสองอันนั้นแตกมาม่าก็ตีป้อมใหญ่
อืม
ป้อมใหญ่เนี่ยมันจะทำอะไรเราไม่ได้เลยเราไปยืนตีเฉยๆเลยก็ได้ไม่ต้องมี minion ก็ได้
อืม ป้อมใหญ่อะเหรอ
ใช่ที่มาม่าเห็นอันใหญ่ๆเมื่อกี้
อืมอืม
อันใหญ่ๆอันเดียวเลยอันนั้นแหละ ซึ่ง นั่นแหละคือวิธีการเล่นเริ่มต้นก็คือหลักการการชนะคือตีป้อมของเขาให้ป้อมเขาแตก สองก็คือคอยเคลียร์พวก minion ที่เดินมา ให้ minion ของทีมเราเนี่ย มันสามารถเดินไปได้เพื่อเข้าป้อมเขาให้เราไปตีป้อม
อืม
แล้วก็อีกหลักการหนึ่งก็คือเวลาเห็นฝั่งศัตรูเนี่ยที่มันเลือดหลอดแดงๆเนี่ย ฆ่าให้หมดเลย
อืม
หน้าที่ของเราคือฆ่าให้หมดเพื่อเปิดทาง
อืม
ส่วนคนที่เป็นเลือดฟ้าๆก็คือเพื่อนเรา
อ่าฮะ
แล้วก็เลือดเขียวๆก็คือตัวเราเองเนี่ยแหละ อันนี้คือแบบ basic เลยแบบเพิ่งแบบสำหรับคนเริ่มเล่นจุดประสงค์ของเราในการเล่นเกมนี้ก็คือการชนะมาคิดว่าสำหรับม้าเป็นไง
ก็น่าจะได้อยู่นะไม่น่าจะยากเท่าไหร่เดี๋ยวหาตัวเองให้เจอก่อน
ต้องแบบต้องหาตัวที่เราเล่นถนัดด้วยเพราะงั้นโอเค เดี๋ยวผมจะให้แม่ของผมเนี่ยไปดูตัวในร้านค้าทุกคนว่าอยากเล่นตัวไหนแล้วตัวไหนน่าสนใจสำหรับแม่ผม ทีนี้ม้าลองนั่งเลื่อนดูไปสักพักก่อนว่าม้าอยากเล่นตัวไหนตอนเนี้ยผมเนี่ยอยากได้ support เข้ามาในทีมนะฮะเดี๋ยวให้แม่ลองเลือกดูก่อนว่าแม่อยากเล่นตัวไหน
นี่คือ support หมดเลย
พวกนี้คือแบบจัดอยู่ในหมวดหมู่ support หมดเลย ผมอยากได้ support เข้าทีมนะเพราะว่าตอนนี้ผมมีพ่อของผมที่เล่นเป็นสายตีไกลแล้ว เพราะงั้นพ่อกับแม่ต้องอยู่ด้วยกันนะฮะ
ตัวนี้ตัวนี้
ตัวไหน
นี่ไง
ยูมิ
ยูมิยูมิ
อุ้ย โอเคฮะทุกคนตอนนี้ก็คือแบบว่าให้แม่ลองแบบว่าเล่นแบบพื้นฐานนะแบบสอนสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานสำหรับเกมด้านนี้เลยนะทุกคนก็จะประมาณนี้นะฮะคิดว่าเป็นยังไงบ้างคิดว่าเล่นได้ไหม
ก็น่าจะได้นะดูไม่น่าจะยากเท่าไหร่
แล้วตอนนี้นะทุกคนแม่ผมก็ได้ตัวละครที่แม่ผมอยากเล่นมาแล้วก็คือยูมินะฮะหรือว่าเจ้าแมวแห่ง LOL นั่นเองนะทุกคนโอเคฮะจริงๆวันนี้ก็มีประมาณนี้นะเพราะว่าแค่บททดสอบแรกก็กินเวลานานมาก
เดี๋ยวเอาไว้ไปฝึกสักนิดนึงก่อน
เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวให้แม่ผมไปฝึกสักนิดนึงนะแล้วก็เดี๋ยว อย่าลืมกดติดตาม <laughs> นี่อันนี้คือคนที่จะมายืนคู่กับแม่ผมได้เล่นเป็น ADC
ไม่บอกแล้วไงไม่เกาะมาแต่เกาะบอสซ่า
ไม่
ซีกซีกซีก
<laughs> จริงจริง
ซีก
โอเคฮะทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามให้ถึง 20,000 ซับนะทุกคนจะได้แบบว่าได้คอมใหม่แล้วก็มาไลฟ์ตั้งตี้เล่น LOL กันทั้งครอบครัวเลยเดี๋ยวจะมีน้องผมมาเล่นด้วยแล้วก็มีพ่อแล้วก็มีแม่ของผมด้วยนะทุกคนโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับวันนี้ผมไปก่อนแล้วฮะบ๊ายบายฮะ